ล้างน้ำกี่รอบถูๆก็ไม่ตกเด้งตลอดคือมันล้างออกยากมากทุกคน ยากชนิดที่แบบเฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sherry Story นะคะวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบมาสคาร่าที่เป็นแบรนด์ดังแล้วก็ฮอตฮิตมากเลยนะคะแล้วเชอรี่เชื่อว่าทุกคนต้องมีติดบ้านแน่นอนเลยค่ะทุกคนอยากรู้แล้วใช่ปะว่าวันนี้ที่เราหยิบมาเปรียบเทียบมีแบรนด์อะไรบ้างนี่เลยทุกคนที่วันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะคะก็จะมีทั้งหมดสามแบรนด์เลยนะคะนี่ทุกคนอ่ะตัวแรกเลยก็คือ Kiss Me นะคะทุกคนแล้วตัวที่สองก็คือ Maybelline แล้วตัวที่สามก็คือ canmake สามแบรนด์นี้เลยเราก็จะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าเฮ้ยทำไมน้องเขาดังขนาดนี้แล้วมันดียังไงเหมาะกับขนตาแบบไหนแล้วใช้ตัวไหนดีนะคะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปฟังก็อย่าลืมแอะแอะกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้กันด้วยนะคะแล้วเราไปฟังรีวิวกันเลยค่ะเออทุกคนลืมบอกไปว่าคลิปนี้ no spon นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยเป็นตัวที่ใช้มาหลายแท่งมากๆก็คือตัวนี้นะคะ Kiss Me ก็เรียกง่ายๆเลยว่าเป็นมาสคาร่าเจ้าหญิงแพ็กเกจของน้องเขานะคะก็จะเป็นหลอดยาวๆแบบนี้เลยตรงฝานะคะเขาก็จะเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะทุกคนแล้วเขาก็เขียนตรงนี้ด้วยนะคะว่า Super Waterproof นะคะก็คือกันน้ำนั่นแหละเดี๋ยวเชอรี่จะให้ทุกคนดู applicator ของน้องเขากันเลยดีกว่า applicator ของน้องเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมีความแบบว่าโค้งโค้งมานิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็อ่าหัวนะคะก็จะเป็นหัวแบบแปรงนะทุกคนแปรงแบบแปรงเล็กๆนะแล้วตรงแปรงก็จะมีแบบว่าซี่ถี่ๆแท่งนี้ก็เป็นสีดำนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะพูดถึงคุณสมบัติของน้องเขากันก่อนเนาะก่อนที่ลี่จะมาลองให้ทุกคนดูแล้วก็มาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ
ก็คือตัวเนี้ยเขาเป็นมาสคาร่าเจ้าหญิงที่แบบดังมากในญี่ปุ่นเนาะทุกคนแล้วทางแบรนด์เขาก็บอกว่าพอใช้ตัวนี้แล้วนะคะก็จะทำให้ขนตาเราสวยเด้งตลอดทั้งวันแล้วเขาก็มีคอนเซ็ปต์ด้วยนะคะทุกคนยาวกันน้ำเด้งไม่มีตกขออ่านโพยนิดนึงนะส่วนประกอบตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามาจากธรรมชาติแล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมแล้วก็เป็นอ่า super waterproof ด้วยก็คือแบบว่ากันน้ำเวลาโดนน้ำนะคะก็ไม่ไหลแล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ
ก่อนที่เราจะปัดมาสคาร่าก็ดัดขนตากันก่อน เชอรี่จะไม่ปัดสองข้างนะคะก็เผื่อมาสคาร่าตัวอื่นด้วยปัดข้างเดียวก็พอเพราะว่ามาสคาร่าที่เรามาเปรียบเทียบกันน่ะคือมันมีความล้างออกยากมากก็ไม่อยากแบบ เออให้เลอะไปมากกว่านี้นี่ทุกคนด้านขวามือของลี่ก็ปัดของ Kiss Me นะคะ พอปัดไปแล้วมันก็ดูยาวดีนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยทุกคนพอปัดแล้วขนตาลี่ก็คือแบบเออจะถึงคิ้วแล้วนะทุกคน คือปัดแล้วมันให้ความยาวมาก ส่วนตัวเชอรี่เป็นคนที่ขนตายาวอยู่แล้วนะคะ พอปัดแล้วก็ยาวขึ้นมาอีก แล้วก็เรียงเส้นสวยดีนะทุกคน แต่ลี่เคยแบบว่าปัดหลายๆรอบ พอปัดหลายๆรอบก็มีความแบบว่า เป็นก้อนนิดนึงอ่ะ มันแบบมันเหมือนแบบจับตัวนิดนึงไม่ค่อยแบบเรียงเส้นสวยเท่าไหร่ แล้วก็จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกันน้ำจริงๆ ไปดูคลิปอ่าแต่งหน้ากันน้ำของเชอรี่ได้เลย คือแบบว่าล้างน้ำกี่รอบถูๆก็ไม่ตก เด้งตลอด แล้วก็เอ่อไม่เป็นแพนด้าด้วยนะคะ ทุกคนไปดูเลย ทุกคนไปดูคลิปเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ข้างบนนี้ให้กันแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นมาสคาร่า Maybelline นะคะทุกคน แพ็กเกจของน้องเขาก็ข้างล่างจะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วตรงฝาก็จะเป็นสีชมพู แล้วเขาก็เขียนตรงนี้ด้วยนะว่า waterproof นะคะ ก็คือกันน้ำเหมือนกัน applicator ของน้องเขาก็จะคล้ายๆ Kiss Me นะคะทุกคน แต่ว่าหัวแปรงของเขาเนี่ยมีความแบบว่าหนากว่าใหญ่กว่านะคะ แล้วก็โค้งด้วยโค้งเหมือน Kiss Me เลย แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นด้ามแบบเนี้ยมันก็ใหญ่กว่าด้วย มีความแบบว่าไม่แข็งเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนเกินไป ก็คือปานกลางนั่นแหละคล้ายๆตัว Kiss Me เลยนะทุกคน สีวันนี้ที่เชอรี่เอามารีวิวนะคะ ก็คือสีดำจริงๆแล้วน้องเขาก็มีอยู่สองสีนะคะ ก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเนาะคุณสมบัติที่ทางแบรนด์เขาได้บอกนะคะ ก็คืออ่าทำให้แบบว่า
ขนตาไม่ตกเลยใน สามสิบหก ชั่วโมง เพราะว่ามีตัวพอลิเมอร์พิเศษนะคะ ที่จะช่วยล็อกขนตาเราด้วยนะ งอนหนาเด้งกันน้ำกันเหงื่อนะคะ
เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนดูเลยว่างอนหนาเด้งหรือเปล่า แต่กันน้ำกันเหงื่อไว้โอกาสหน้าจะมาทดลองให้ทุกคนดูนะคะไปะเริ่มกันเลย ด้านนี้ก็คือ Kiss Me เนาะอ่าด้านนี้ก็เป็นของ Maybelline กันแล้วกัน เมื่อกี้เราก็ดัดขนตาไปแล้วด้วย ทุกคนด้านนี้ก็ปัด Maybelline ไปแล้ว ก็น้องเขาจะมีความหนากว่า Kiss Me นะคะ ทุกคนสังเกตดูได้เลยว่าด้านเนี้ยคือขนตาเราจะมีความหนาอยู่ แต่ความงอนเด้งก็ให้พอๆกันเลยนะคะ เชอรี่ยังไม่สรุปให้ทุกคนตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวทุกคนจะดูคลิปนี้ไม่จบไปดูสรุปตอนท้ายกันดีกว่า เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวสุดท้ายกันแล้วกันค่ะ เราจะมาพูดถึงตัวสุดท้ายของวันนี้ที่เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลย canmake แพ็กเกจของน้องเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เลย สีที่เรียกมารีวิวนะคะ ก็คือสีน้ำตาลจริงๆแล้วเขาก็มีหลายสีเขามีแบบใส ดำแล้วก็น้ำตาลแพ็กเกจของน้องเขาก็มีความแบบว่าเล็กๆแบบนี้เลยตามอ่าในคลิปเลยนะคะเดี๋ยวมาดู applicator ของน้องเขากันเลยดีกว่าเนาะ applicator ของน้องเขาก็จะเป็นแปรงแบบนี้เลยไม่ได้เหมือนแบบเอ่อ Maybelline แล้วก็ Kiss Me นะจะเป็นแปรงแบบว่าซี่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีความแบบว่าโค้งๆหน่อยนะคะแล้วแท่งของน้องเขาก็มีความแบบว่าไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆ Kiss Me แล้วก็ Maybelline นะคะแต่ว่าหัวแปรงเขาก็จะไม่เหมือนใครเลยเนาะเชอรี่ขออนุญาตลบ Maybelline กันแล้วกันเนาะเพราะว่า Maybelline อะมันล้างออกง่ายถ้าเชอรี่มีสามตาก็จะปัดให้ทุกคนดูครบเลยนะแต่ว่าบังเอิญมีแค่สองตาคนเรามันก็มีแค่สองตาไม่ใช่หรอ มาพูดถึงคุณสมบัติกันก่อนเลยนะคะอย่างที่บอกจริงๆแล้วเขามีอยู่สามสีเนาะก็คือสีใสสีดำสีน้ำตาล
คือทางแบรนด์เขาก็จะบอกว่าเขามีเนื้อแว็กนะคะเคลือบขนตาเราไว้ทำให้ช่วยคงสภาพความงอนของขนตาได้นานตลอดทั้งวันอีกด้วยแล้วก็เเขาก็บอกว่านะคะตัวเนี้ยเขาก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องขนตาทิ่มลงนะคะแบบลี่เลยลี่ก็มีปัญหาเรื่องนั้น
ขนตาทิ่มแล้วเป็นคนที่แบบตาตกตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือที่ทางแบรนด์เขาก็เคลมมาไว้เนาะลบแล้วก็เดี๋ยวขอดัดขนตาแป๊บนึง อุ้ยเป็นสีน้ำตาลแบบว่าเข้มมาก ก็คือฝั่งของ canmake นะคะทุกคนก็สังเกตได้ว่ามันมีความงอนแล้วก็เรียงเส้นได้ดีเหมือนกันแล้วก็มีความลักษณะคล้ายๆอ่า Kiss Me แต่ฝั่งนี้จะเป็นสีน้ำตาลแบบเข้มๆเนาะเออแล้วมีความคล้ายกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเออฝั่งเนี้ยจะมีความหนาแบบว่านิดนึงปะฝั่งนี้จะมีความบางหน่อยเนาะฝั่ง Kiss Me อ่ะมาค่ะเชอรี่จะมาสรุปทั้งสามตัวให้ฟังกันแล้วกันเนาะว่าน้องเขาดียังไงแตกต่างกันยังไงแล้วก็เหมาะกับคนที่ขนตาแบบไหนเรื่องความงอนสามตัวนี้ให้ความงอนได้ดีเหมือนกันแต่ว่า Kiss Me กับ canmake จะให้ความงอนมากกว่า Maybelline นะคะส่วนเรื่องความหนาก็ยกให้ Maybelline กันแล้วกันเพราะว่าปัดแล้วมีความแบบว่างอนหนามากเลยนะส่วนเรื่องกันน้ำกันเหงื่อจากที่ลี่เคยลองใช้สามตัวมาก็อ่ะยกให้ Kiss Me แล้วก็ canmake กันแล้วกันนะคะเขากันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากเพราะว่าลองแล้วเนาะส่วนเรื่องการทำความสะอาดล้างออกง่ายไหมเดี๋ยวเชอรี่จะเรียงหนึ่ง สอง สามให้กันแล้วกันเนาะว่าอันไหนอะทำความสะอาดง่ายจนไปถึงทำความสะอาดยากมาเริ่มจากที่ทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคะก็คือ Maybelline เลยนะคะทุกคนแค่ใช้ cleansing ก็หลุดออกคือมันทำความสะอาดง่ายมากอันที่สองนะคะก็คือตัว Kiss Me คือมันทำความสะอาด ยากอยู่แต่มันก็ง่ายกว่า canmake นะคะทุกคนคือ Kiss Me มันจะล้างออกแบบว่าก็นานนิดนึงอะกว่าแบบว่าจะออกหมดนะถ้าใช้น้ำปกติคือยังไงมันก็ล้างไม่ออกต้องใช้ cleansing นะคะ canmake ตัวเนี้ยคือมันล้างออกยากมากทุกคน ยากชนิดที่แบบเฮ้ยคือแบบขอแบบว่า ปัดเฉพาะตอนไปงานก็แล้วกัน ถ้า everyday look อะเชอรี่จะชอบปัดแบบว่าสองตัวนี้ค่ะทุกคน แต่ถ้าปัดอะไรที่มันแบบว่าไปงงไปงานอะไรเงี้ยก็นานๆทีปัดก็ขอ canmake ก็แล้วกัน คือมันล้างออกยากมาก แต่ว่ามันก็กันน้ำได้ดีเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าใช้น้ำเปล่าล้างก็ไม่ออกเหมือนกันค่ะทุกคน คือมันแบบโอ้ยส่วนเรื่องความงอนเด้งทั้งวันเลย ไม่มีวันตกยกให้ canmake แล้วก็อ่า Kiss Me นะคะ คือเขางอนแบบจนถึงแบบตอนดึกก็ยังงอนอยู่ ส่วน Maybelline ก็มีความแบบว่าตกมานิดนึงจากที่เคยลองมานะคะตัวเนี้ยเหมาะกับขนตาแบบไหนนะคะ ถ้าใครขนตาสั้นอยากให้มีความงอนแต่ว่าไม่หนามากก็แนะนำสองตัวนี้เลย Kiss Me กับอ่า canmake แล้วก็ใครที่ขนตายาวแต่บาง อยากจะเพิ่มความอ่าหนาฟูนะคะ ก็แนะนำ Maybelline เนาะอ่าอย่างที่บอกแต่ละตัวก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อแบบนั้นได้เลย ถ้าถามว่าลูกรักส่วนตัวลี่อาจจะชอบ Kiss Me มากกว่า เพราะว่าเป็นคนที่ชอบขนตาแบบว่างอนงอนแล้วก็เรียงเส้นมากกว่า อย่างที่บอกความชอบของแต่ละบุคคลอะไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ยาวนานมากนะคะ หวังว่าทุกคนจะดูจนจบนะคะ ใครใช้ตัวไหนเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะ เผื่อใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อจะได้มาดูคลิปนี้ แล้วก็มาดูคอมเมนต์จะได้เป็นการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เชอรี่คือแบบเหนื่อยมากทุกคน วันนี้ลี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ถูกใจกันด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย